นี่แหละ พุทธศาสนามันแตกออกมาอย่างนี้ ของบริสุทธิ์หมดจดแท้ๆ แต่เอามาเป็นของแปลกปลอม เข้ามาแทรกซึมด้วยประการอย่างนี้แหละ ศาสนาจึงไม่ถาวร ศาสนาจึงไม่ยั่งยืน เดี๋ยวนี้เรียกว่า ศาสนาปลอมแปลงไปหมด แทบทุกแห่งทุกหน ที่พูดเชื่อมั่นเอาจริงเอาจัง ในพุทธศาสนานั้น มีน้อยนักหนักหนา คนที่เชื่อถือพุทธศาสนาแท้ๆ มันมีลักษณะอย่างนี้ เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่ยกโทษ ดูถูกนินทา ประมาท เหยียดหยามตลอดชีวิต บางคนเชื่อพระพุทธเจ้า ก็เชื่อกันตายแหละ ถือพระพุทธเจ้า ถือคุณพระพุทธเจ้า ถือกันตายอีกแหละ ถ้าเวลาเกิดอุปัทวเหตุ ล้มตายหายสูญไปด้วยประการต่างๆ โอ้ย คุณพระก็ไม่ช่วย เอาอีกแล้ว ถือพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พระธรรมไม่มีตนไม่มีตัว พระธรรมที่แนะนำตักเตือนเราให้ละชั่วทำดี ไม่สามารถที่จะทำความชั่วได้ เพราะพระธรรมตักเตือน เรารู้แล้ว เราได้ยินแล้ว เราได้ฟังแล้ว สอนไม่ให้เรากระทำความชั่วความผิด เมื่อจะทำความผิด สะกิดใจปุ๊บ ขึ้นมาเลย อันนั้นน่ะ ตัวพระธรรม ทำความชั่วไม่ได้ อันนั้นน่ะ ตัวพระธรรมตักเตือน พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว นำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า เอาคำสอนนั่นน่ะ อันนั้นที่ท่านรู้เห็นจริง เอามาแนะนำตักเตือน นี่เป็นสามแล้ว คือถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่งจนตลอดชีวิต ไม่ประมาท ยกโทษ ดูถูก ไม่นินทาว่าร้าย ด้วยประการต่างๆ มีเพียงสาม ข้อที่สี่ เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมดังอธิบายให้ฟังมาแล้ว ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม ไม่ถือโชคลาภ ไม่ถือเครื่องรางของขลัง ดังอธิบายให้ฟังแล้ว เห็นว่าตนทำอันใด ตนได้อันนั้น เราทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว จะให้ใครแก้ไม่ได้ จะมาแก้เพราะขอให้ไม่ได้ บางคนนั้นถือโน่นถือกระทั่งจนว่า เจ้ากรรมนายเวรไปโน่นอีก ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ละกรรมละเวร อย่าให้เป็นกรรมเป็นเวรต่อไป อันนั้นก็ไม่จริง เจ้ากรรมนายเวรที่ไหน มันจะรับรู้ เราทำด้วยความอิจฉาริษยา ด้วยความโทมนัสน้อยใจ ทำกรรมอะไรต่างๆ ทำด้วยจิตเจตสิก อันที่แก่กล้าแรงที่สุด มาทีหลังรู้ตัวว่า จะไปขอให้อโหสิกรรมให้ มันจะรู้เรื่องอะไร คนจะพ้นจากกรรมจากเวรกันได้ ก็ต่อเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ให้อโหสิกรรมกันได้ทั้งนั้นเอง ตายแล้วไม่ได้หรอก มันไม่ทราบว่า ไปเปรตโลก มันไม่ทราบว่าไปอยู่ไหน อายุยืนนานแสนนาน เราตายอีก แล้วชาติก่อนชาตินั้น ก็ไม่รู้ไม่เห็นกัน ในเมื่อแล้วเห็นอยู่ดีๆเนี่ย นี่แหละ อโหสิกรรมให้กันเสีย อันนั้นน่ะ จะพ้นกรรมได้ จึงว่าคนเราเกิดขึ้นมา ให้อภัยกันเสีย ถึงผิดพลาดอะไรกันนิดๆหน่อยๆ ก็ยังให้อภัยกันเสีย ดีกว่าที่จะไปเสวยกรรมข้างหน้า ไม่รู้แล้วรู้รอดกันสักที อันเนี้ย เชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม นี่เป็นข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ไม่ทำบุญนอกพุทธศาสนา คือทำบุญอย่างศาสนาคริสเตียน อิสลามอะไรต่างๆ เขามาบอกบุญบอกกุศล เราให้ไปโดยฐานเป็นกันเอง เป็นเพื่อนเป็นฝูง แต่เราไม่ได้ถือว่าเป็นการทำบุญ นั่นเราก็ถือว่าการทำบุญอันนั้น ไม่ใช่ทำบุญให้ศาสนา ทำบุญให้แก่บุคคล ในพุทธศาสนาให้ทำบุญให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อบำรุงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันนี้เรียกว่า บุญในศาสนา อันนี้แหละ ห้าข้อนี้แหละ นับถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะจริงๆจังๆ จนตลอดชีวิต อันนี้เป็นสามข้อ รวมเป็นหนึ่ง ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อกรรม เชื่อของผลของกรรม ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้เป็นข้อหนึ่ง ไม่ทำบุญนอกพุทธศาสนา นี่เป็นข้อหนึ่ง รวมเป็นห้าข้อ ข้อที่หก ถ้าคนนั้นเป็นคนเชื่อมั่นจริงจัง ในพระพุทธศาสนาแล้ว ศีลห้าประจำตัวเป็นนิจ ไม่มีผิดเลย คนเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรมจริงจังแล้ว ไม่กล้าทำความชั่ว ไม่ทำความชั่ว ก็มีศีลห้าอยู่ประจำตัวเป็นนิจ อันนั้นเขาเรียกว่า โสดาบันบุคคล โน่นเลย ขึ้นอริยภูมิ คนในเมืองไทยของเรา ถือศาสนาไม่จริง ถือศาสนาไปนิดๆหน่อยๆ เกิดอุปัทวเหตุอะไร เกิดวิบัติขึ้นมาด้วยประการต่างๆ ศาสนาไม่ช่วย นู่นน่ะ ไปนู่นน่ะ คือไม่จริง ไม่เชื่อตามผลของกรรม ใครจะไปช่วยได้ พระพุทธเจ้าก็ช่วยพระองค์ไม่ได้ คิดดูสิ พระเทวทัต ลูกศิษย์ กลิ้งก้อนหินลงมาจากบนภูเขา มาทับหัวแม่เท้าพระองค์ จนเลือดห่อขึ้นมา พระเจ้าอชาตศัตรูก็ถูกพระราชบุตร ยึดราชสมบัติ เรียกว่าขบถ พระเจ้าประเสนก็เป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าจริงๆ ก็ถูกพระราชบุตรขบถ คือยึดเอาสมบัติของพระองค์ ได้แก่วิทูธภะ พระราชบุตรวิทูธภะ พระองค์ช่วยยังไงได้ นอกจากนั้นอีก ในตระกูลของพระองค์ ศากยราชในกรุงกบิลพัส มีศีลห้าประจำเป็นนิจ ยอมเสียสละชีวิตวิทูธภะไปรบ รบก็ยังไม่ใส่กระสุน ยิงกัน ยิงด้วยปืนผาหน้าไม้ แต่ไม่ยอมใส่ลูกกระสุน ในผลที่สุด วิทูธภะขยี้ซะจนเรียบหมด นั่นแหละ ยอมสละชีวิตจริงๆ ในเริ่มต้นที่วิทูธภะจะไปรบทีแรก พระองค์ก็พิจารณาแล้วว่า เอ จะไปช่วยได้ประการใด ไปสกัดทาง ดักอยู่กลางทาง วิทูธภะเห็น ก็เข้าไปกราบทูลถามปัญหาต่างๆกับพระองค์ วิทูธภะก็ได้กลับ สักสองหนสามหน หนที่สามนี่แหละ พระองค์มาพิจารณา เห็นว่ากรรมของศากยราช เขาเคยทำไว้อย่างนั้น ก็ต้องชิบหายอย่างนั้น พระองค์ก็เลยไม่ไป อันนี้ก็ทำเนายกไว้ พระโมคคัลลนะ แล้วคราวนี้ โจรไปทุบเอาจนกระดูกแหลก เป็นจุนไม่จุนหมด มีแต่หนังหุ้มอยู่เหมือนกับถุงข้าวสาร ท่านกล่าวไว้อย่างนั้น เบื้องต้น ก่อนเขาจะไปทุบพระโมคคัลลนะ พวกโจรเข้าไปปองร้ายท่านอยู่ถึงสี่เดือนล่วงไปแล้ว เขามาเวลาใด ท่านก็เหาะไป มีฤทธานุภาพขนาดนั้น มาครั้งใดก็เหาะหนี มาครั้งไหนก็เหาะหนี เอ๊ะ มันหลายครั้งหลายหนนี่ ถึงขนาดนั้น ท่านยังไม่ค่อยรู้เรื่องว่ากรรมของท่าน ทีหลัง เลยไม่หนี ปล่อยให้มันทุบซะจนแหลกเหลวหมด แต่ด้วยอำนาจปาฏิหาริย์ ด้วยฤทธิเดชของท่าน มาอธิษฐานกระดูกให้ติดประสานกัน แล้วก็เหาะไปกราบทูลลาพระพุทธเจ้านิพพาน อะไรอย่างคนพวกเราสมัยนี้ จะไปถืองมงายกันหนักหนา รูปองค์นั้นดี อาจารย์นี้ดี อะไรต่างๆ โอ้โห ไม่ฟังเลยพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาสอนแล้ว ไม่รู้เรื่อง ก็น่าเห็นใจ เพราะคนเรา ใครก็ไม่อยากตาย เพราะคนเรา ใครก็อยากรวย ก็น่าเห็นใจหรอก แต่ควรที่จะพิจารณาตามที่พระพุทธศาสนาสอนไว้ อย่างครั้งหลังมา เกิดอุปัทวเหตุต่างๆขึ้นมา กลับเลยเสื่อมสูญเสีย จากการนับถืออันนั้น จากการนับถือครูบาอาจารย์ จากการนับถือพระพุทธศาสนา นี่เพราะไม่เห็นจริง ไม่เห็นว่ากรรมของตนจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนนั่นน่ะ ไม่ใช่สอนแต่เราอย่างเดียว พระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างเดียวกับพวกเรา สาวกก็เป็นอย่างเดียวกับพวกเรา ใครจะไปห้ามปรามได้